One, two, three, come on! Come on, come on.
ขอสวัสดีเพื่อนๆและยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมในช่อง Boom za ชาแนล กันอีกเช่นเคยนะครับผม อ่าในส่วนของวันนี้นะครับผมผมก็จะมาทำการถอนเงินให้เพื่อนๆดูกันนะครับผมกับเว็บไซต์นี้เลยนะครับอ่าในในคลิปนี้เลยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับ ก็สามารถอ่าคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ ผมก็จะมีอ่าคลิปอ่ารีวิววิธีการสอนวิธีการใช้งานเอาไว้ในนี้หมดแล้วนะครับผมอ่าแต่ในส่วนของวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมากดถอนเงินให้เพื่อนๆดูนะครับผมอ่าแต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ Boom za ชาแนล กันด้วยนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อ่าโอเคครับผมตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่กันในหน้าของเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราก็ไปกดที่สามขีดตรงนี้เลยนะครับผมอ่าจิ้มไปเลยนะครับ ปั๊บ อ่าก็จะขึ้นมานะครับเข้าสู่ระบบแล้วก็ลงทะเบียนนะครับอ่าในส่วนของเพื่อนๆนะครับ คนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับอ่าหรือว่ายังไม่รู้นะครับว่าวิธีการใช้งานเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่าแปะลิงก์วิธีการสอนนะครับอ่าผมได้ทำคลิปวิดีโอสอนเอาไว้แล้วนะครับ วิธีการสอนวิธีการใช้งานต่างๆนะครับ เกี่ยวกับเว็บไซต์นี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับในคำอธิบายเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับผมอ่าส่วนลิงก์สมัครแต่ผมก็จะแปะเอาไว้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปกดสมัครกันได้เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามากดที่เข้าสู่ระบบกันก่อนเลยนะครับ ปั๊บ อ่าโอเค อ่าในส่วนของการเข้าสู่ระบบนะครับผมถ้าเพื่อนๆนะครับ ได้ทำการอ่าบันทึกรหัสผ่านเอาไว้นะครับ พอเรากดปั๊บนะครับเขาก็จะเด้งบัญชีผู้ใช้ของเรามาพร้อมกับรหัสผ่านที่เราบันทึกเอาไว้อัตโนมัติเลยนะครับผมตรงนี้นะครับเราก็กดเข้าสู่ระบบอ่าตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าโอเคครับผมพอเรากดเข้าสู่ระบบนะครับ เราก็จะเข้ามาอยู่ในเว็บไซต์ของเขานะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าในส่วนของวันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการอ่าถอนเงินให้เพื่อนๆดูนะครับผมอ่าผมก็ได้ทำการอ่าไปเล่นมานะครับ ผมเล่นเว็บไซต์นี้มานะครับ ผมก็ได้มาอ่าหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเหรียญนะครับ ตรงนี้นะครับก็พอที่จะถอนขั้นต่ำให้เพื่อนๆดูได้นะครับผมอ่าเหรียญผมตรงนี้ก็อ่าพอที่จะถอนได้แล้วนะครับ ผมก็เลยมาทำคลิปวิดีโอสอนอ่าวิธีการถอนให้เพื่อนๆดูนะครับอ่ะโอเค ขั้นตอนแรกนะครับ วิธีการถอนให้เรามากดที่สามขีดตรงนี้เลยนะครับปั๊บ จิ้มไปเลย อ่าตรงนี้เลยครับที่เขียนว่าถอนตรงนี้นะครับ อ่า โอเคเสร็จทีนี้ลากลงมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้ อ่าผมจะถอนเข้ากระเป๋า Payeer ตรงนี้นะครับผมอ่าส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะครับอ่าที่ยังไม่ได้ทำการตั้งค่ากระเป๋านะครับ ให้เข้าไปอ่าตั้งค่ากระเป๋าก่อนนะครับอ่าอ่าวิธีการตั้งค่ากระเป๋านะครับอ่าให้เรามากดที่สามขีดตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมพาอ่าพาเพื่อนๆไปตั้งค่ากระเป๋าก่อนนะครับ แต่ในคลิปวิดีโอที่ผมได้ทำการสอนไปนะครับ ผมก็สอนวิธีการตั้งค่ากระเป๋าด้วยนะครับอ่ามากดที่การตั้งค่าส่วนบุคคลตรงนี้นะครับปั๊บจิ้มไปเลย อ่าตรงนี้นะครับอ่าในส่วนตรงนี้นะครับเขาจะเขียนว่าวิธีการชำระเงินนะครับเขาก็จะให้เรานะครับอ่าใส่กระเป๋าเงินตรงนี้นะครับ ผมตั้งค่ากระเป๋าเงินที่เราจะทำการอ่าโอนเงินไปนะครับผมอ่าตรงนี้ก็จะเป็นกระเป๋าของ Payeer นะครับ ผมก็ได้ทำการอ่าใส่รหัสกระเป๋าอะไรเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าก็มากดที่คำว่าบันทึกการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้เลยนะครับผมอ่าถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจนะครับ ก็ไปดูคลิปที่ผมได้ทำการสอนไว้ได้เลยนะครับอ่าในคำอธิบายนะครับเดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ให้ดูนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปหน้าถอนกันก่อนนะครับ อ่าโอเค ตรงนี้เขาก็จะเขียนอยู่เลยนะครับ ตรงนี้นะครับอ่าจำนวนขั้นต่ำนะครับ ขั้นต่ำในการถอนนะครับ จะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญนะครับอ่าค่าธรรมเนียมการถอน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าบัญชีนี้บัญชีนี้นะครับอ่าวิธีการถอนนะครับ เราก็มาจิ้มในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เลยนะครับปั๊บ อ่า โอเค เสร็จทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอนนะครับ เป็นจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญนะครับ ผมจะได้อ่าจะได้รับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง ดอลลาร์นะครับผมอ่าตรงนี้นะครับ เราก็กดถอนไปเลยนะครับ ปั๊บ อ่าชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับผม อ่า โอเค เดี๋ยวเรากลับไปดูในหน้าหลักกันนะครับ อ่าตรงนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ เหรียญของผมนะครับ ตรงนี้ก็ได้อ่าลดลงไปแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าอ่า เขาจะทำการโอนเงินให้ผมตอนไหนนะครับ อ่าโอเคครับผมหลังจากที่ผมได้ทำการถอนเงินไปเมื่อกี้นะครับ ผมก็ได้เข้าไปอ่าเช็คดูในกระเป๋า Payeer ของผมนะครับ ว่ามียอดเงินเข้ามาบ้างไหมนะครับผมอ่าปรากฏว่ามีนะครับผมนี่เลยนะครับ ยอดนี้เลยนะครับ ผมก็ได้ทำการแคปหน้าจอเอาไว้นะครับ เอามาให้เพื่อนๆดูนะครับผมผมเพิ่งกดถอนไปเมื่อกี้นี่เองนะครับพอเข้าไปดูปั๊บนะครับ เงินก็เข้าปุ๊บเลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมอ่าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ตรงนี้นะครับเขาจะเขียนว่าการชำระเงินจากอ่าเว็บไซต์นี้นะครับผมสำหรับสมาชิก Boomza ก็คืออ่าชื่อผมนะครับ ชื่อผู้ใช้ผมในเว็บไซต์นี้นั่นเองนะครับผมก็อ่าตรงนี้นะครับก็จะเขียนว่า ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ก็คือจำนวนยอดที่ผมถอนไปเมื่อกี้นี้เลยนะครับผมอ่าก็ถือว่าเว็บไซต์นี้นะครับ ก็โอนเงินเร็วนะครับ จ่ายเงินให้เราเร็วมากนะครับ กดถอนไปปุ๊บเงินเข้าปั๊บเลยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเล่นได้นะครับ ก็เพื่อนๆก็เอาไปเล่นเอาไปใช้งานกันดูนะครับ ก็ไปลุยกันได้เลยนะครับ ถือว่าเว็บไซต์นี้นะครับ จ่ายเงินให้เราจริงนะครับ ได้ทำการโอนเงินให้ผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้รับเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อ่ะลุยกันได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปดูกันในตัวของเว็บไซต์กันต่อเลยนะครับ อ่าโอเคครับผมตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กันในตัวของเว็บไซต์กันเหมือนเดิมนะครับผมผมก็อ่าในส่วนตัวผมนะครับผมก็คิดว่าเออเว็บไซต์นี้นะครับก็ถือว่าโอนเงินให้เร็วนะครับเร็วมากเลยนะครับผมพอผมกดถอนเงินเมื่อกี้นะครับก็เงินเข้าทันทีเลยนะครับผมก็ได้เงินจริงนะครับผมอันนี้ผมก็อ่าได้รับเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีหลักฐานมายืนยันให้เพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆก็เห็นแล้วนะครับว่าเขาได้ทำการโอนเงินให้จริงนะครับอ่าหรือไม่ก็เพื่อนๆลองอ่าทำให้ครบตามจำนวนให้พอที่จะถอนขั้นต่ำได้นะครับถอนขั้นต่ำของเขาก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญนะครับผมอ่าพอได้สักหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญแล้วนะครับเพื่อนๆก็ลองถอนกันดูนะครับว่าอ่าเงินเข้าไหมอะไรไหมนะครับผมอ่าเหมือนผมนะครับเมื่อกี้เงินก็เข้าแล้วนะครับก็ เล่นต่อได้นะครับผมเราก็ไปลุยกันต่อเลยนะครับอ่าก็มีเวลาว่างก็เข้าไปลุยเข้าไปใช้งานก็ได้เลยนะครับถือว่าเป็นอ่ารายได้เสริมเล็กๆน้อยๆนะครับผมถ้าอ่าติดปัญหาอะไรตรงไหนนะครับไม่เข้าใจยังไงนะครับก็สามารถมาพิมพ์ถามผมในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าอ่าอะไรที่ผมตอบได้พอจะช่วยได้แก้ปัญหาได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปตอบอ่าคำถามให้ทุกๆคนเลยนะครับผมอ่าส่วนท่านไหนที่ยังไม่รู้นะครับวิธีการใช้งานอะไรเป็นยังไงก็อ่าดูคลิป อ่าที่เป็นลิงก์นะครับเดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ให้ในคำอธิบายนะครับเหมือนที่ผมบอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะครับผมทั้งลิงก์สมัครนะครับอ่าทั้งลิงก์วิธีการใช้งานอะไรต่างๆนะครับก็เข้าไปดูในคำอธิบายได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคในส่วนของวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับอ่ากับเว็บไซต์นี้นะครับผมก็มาถอนเงินให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับตรงนี้นะครับอ่าเพื่อว่าอ่าเป็นการเสริมความมั่นใจนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆบางคนนะครับก็คอมเมนต์มาถามกันว่าเอ่อพี่เว็บไซต์นี้เล่นแล้วได้เงินจริงไหมนะครับอ่าพี่ช่วยถอนเงินให้ดูหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับอ่าวันนี้ผมก็มาทำการถอนเงินให้ดูแล้วนะครับอ่าก็ได้เงินจริงนะครับก็เล่นได้นะครับโอเคก็ไปลุยกันต่อได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคในส่วนวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Boom za ชาแนลกันด้วยนะครับผมอ่ายังไงก็อย่าลืม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับถ้าเวลาผมมีการอ่าแจก True Money Wallet นะครับหรือว่ามีการอัปเดตคลิปใหม่ๆอะไรใหม่ๆนะครับวิธีการหาเงินใหม่ๆอะไรแบบนี้ อ่าเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดกันนั่นเองนะครับผมอ่ะยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับ Boom za ชาแนล กันไปนานๆนะครับผมยังไงก็ติดตามดูอ่าตอนต่อไปนะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ จะเป็นวิธีการหาเงินแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมอ่ะโอเคยังไงวันนี้นะครับ Boom za ชาแนล ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ